สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านค่ะ ทดสอบเสียงนะคะ ได้ยินช่วยกด1ด้วยค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อสักครู่อาจารย์อาจจะลืมไปอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็กำลังกับ MPay MPay คือ เป็นบริการของ AIS ซึ่งสามารถใช้ได้กับ ทุกเครือข่ายนะคะ เพียงแต่ว่าเราสามารถที่ชำระบนมือถือได้เลย ด้วยวิธีการต่างๆ คิดว่าเดี๋ยวอีกน่าจะอาทิตย์หน้าเนี่ยคงจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ บางท่าน ก็เคยมีบริการของ MPay อยู่บนมือถือแล้วก็สามารถที่ใช้ได้ทันที ขอ ให้ทางเจ้าหน้าที่ของ MPay ติดต่อเราอาทิตย์หน้าค่ะ เขาคงจะให้รายละเอียดแล้วก็เชื่อมโยง ในเรื่องของการต่อลิงก์ต่างๆได้นะคะ มีข่าวดีที่จะมาแจ้งอีกเรื่องหนึ่งคือสำหรับ ท่านที่ ขึ้นตำแหน่ง President นะคะ ที่ไก่บอกว่าจะมีเสื้อนะคะ ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วเหลือแต่ว่าเดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ เมื่อได้แล้วก็คงจะรบกวนให้ ใส่อวดกันหน่อยนะคะ เพื่อที่จะอย่างน้อย เป็นโปรไฟล์ของตำแหน่งว่าเมื่อเรา ประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งเนี่ยเราจะแสดงตนกันยังไงนะคะสำหรับผู้ที่สามารถจะ เปิดเผยได้นะคะ ก็อยากจะรบกวนว่า ขึ้นในหน้าที่อาจารย์จะทำไว้ให้คืออาจจะเป็น President Club ซึ่งในช่วงต้นนี้น่าจะมีประมาณสัก 15-16 ท่านนะคะ ก็ในเดือนถัดไป ก็กำลังเช็คอยู่ว่ามีใครที่ขึ้นแล้วแล้วเราก็จะได้ เพิ่มจำนวนสมาชิกของ President ขึ้นไปอยู่ในคลับนี้ ในเรื่องของPrivilege Club สำหรับ President เนี่ยเดี๋ยวทางบริษัทก็คงจะจัดให้ในเรื่องของการ รับรู้หรือว่าเรียนรู้หรือว่าการเข้าประชุมกลุ่มเล็กกับทางบริษัท หรือการทานข้าวร่วมกันนะคะ เพื่อที่จะ ได้พูดคุยกำหนดนโยบายร่วมกันนะคะ ในส่วนของสินค้าซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เขาก็จะทยอยเข้ามาร่วมกับเรานะคะ แล้วก็จะมีของเราก็จะ เดือนหน้าคิดว่าผงซักฟอกน่าจะออกได้แล้วค่ะ เพราะว่ากล่องก็ approve เรียบร้อยในเรื่องของขนาดหรือไซส์ไปแล้ว อันในเดือนถัดไปก็น่าจะเป็นสบู่ก้อนนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่าน request มาว่า คุ้นชินกับการใช้สบู่ก้อนมากกว่า เราก็จัดให้ตามแต่ความต้องการของแต่ละท่าน ตรงนี้ก็เป็น step ไปเรื่อยๆนะสำหรับสินค้าฝากขายก็คงจะมีเข้ามาร่วมกับเราเป็นระยะระยะ มีอยู่บริษัทหนึ่งซึ่งเขาอยากจะเอาปุ๋ยมาร่วมกับเรามากเลย แต่เราอาจจะยัง delay เข้าไปนิดนึง เพราะว่า ไม่ คือมันกับว่าเราต้องเช็คนิดนะคะว่าปุ๋ยที่อยู่ในสภาพที่แบบมัน work ได้จริงหรือเปล่าแต่เขาก็บอกว่าของเขาตอนนี้ ถ้าขายในเรื่องของชั้นเดียวนะเขาไปได้ดีนะคะก็กำลังดูในเรื่องของปริมาณที่เราจะมาใช้ได้ด้วยเพราะว่าเวลาส่งเนี่ยเราส่งทาง ไปรษณีย์หรือว่าถ้าเยอะมากเราก็จะส่งผ่านเคอรี่นะคะ <laughs> คุณเอมี่ลูกค้าเหรอคะ <laughs> อย่างนั้นเดี๋ยวคงต้องเรียกซัพพลายเออร์คนนี้มาคุย นะคะก็อาจจะเร็วขึ้นเพราะว่าถ้ากลุ่มอยู่ถ้ามีกลุ่มลูกค้า แต่อยากจะเรียนให้ สมาชิกทุกๆท่าน รับทราบว่าแม้ว่าในบางครั้งที่มันเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นในช่วงต้นๆเนี้ยอาจจะ <laughs> มีคนที่ รู้สึกว่าทำไมถึงยังกระพร่องกระแพร่งในบางเรื่องซึ่งถ้าเทียบแล้วเนี่ยเราเรียกตรงนี้ว่า threat นะคะมันเป็นความ วุ่นวายหรือเป็นปัญหาที่เกิดจาก สิ่งที่เราไม่ได้คาดฝันอย่างเช่นในเรื่องของอยู่ Pace Buy สามารถจะใช้ช่องทางของเซเว่นได้อันนี้มันก็คือเป็นเรื่องของทางบริษัทของเขาที่เขาดีลกันไว้แต่เราก็คือร้านค้าหรือเป็นเว็บที่เข้าไป ใช้ช่องทางของ Pace Buy เราเลย มีความขลุกขลักนิดนึงแต่ขณะเดียวกันเมื่อมันเกิดวิกฤตมักจะมีคำว่าโอกาสมันก็เข้ามา อยู่ด้วยถ้าเราไม่ท้อถ้าเราไม่คิดว่า ลมเพียงเท่านี้มันทำให้ต้นไม้ที่กำลังจะโตอย่างเราเนี่ยหวั่นไหวได้เราก็จะฝ่าฟันไปได้นะคะมันก็กลายเป็นว่าเราก็ไปเจอเอาช่องทางอื่นๆซึ่ง ช่องทาง MPay เนี่ยมันเป็นเกิดตรงที่ว่า สมาชิกของเรานะคะทราบเข้าประชุมหรือเปล่าน้องท่านหนึ่ง ชื่อน้องมงทองก็บอกว่า จริงๆแล้ว หนูเนี่ยอยู่ไกลมากเลยอยู่ชัยภูมิ ซึ่งแบบกว่าจะถึง บ้านเนี่ยรถที่จะไปส่งของก็ไม่ค่อยอยากจะขึ้นไปนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าแล้วจะให้การชำระเนี่ยถ้าใช้เซเว่นซึ่ง ตัวเราอยู่ในเมืองเรามองว่าโอ้มันมีทุกซอยเลย แต่น้องเขากลับบอกว่าถ้าแถวแถวต่างจังหวัดเนี่ยเซเว่นบางทีก็หาไม่ได้นะคะอย่างบ้านหนูเนี่ยจะไปเซเว่นทีต้องนั่งรถตั้ง40กิโลเรามีความรู้สึกว่าโอ้โห นี่แบบเรากำลังสร้างปัญหาให้กับคนที่เขาไกลขนาดเนี้ย นะคะไม่รู้เลยเพราะว่าเราอยู่ในความสบายกันมาตลอดแต่เขาก็คือคนกลุ่มหนึ่งที่อยากมีธุรกิจอยากสร้างธุรกิจที่เขาไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะนักเหมือนกับของเราซึ่งเราเนี่ย เห็นแล้วว่าธุรกิจของเรามันทำที่บ้านได้จริงๆเหมือนที่สมัยก่อนเนี่ยตอนที่อินเทอร์เน็ตเข้ามาแรกๆอ่ะ เขาจะบอกว่า work at home มัน work at home ตอนนั้นเราก็ไม่ทราบอ่ะมัน work ด้วยการใช้ คอมพิวเตอร์ที่บ้านแต่จริงๆมันไม่ใช่มันต้องเข้าประชุมต้องอะไรอีกเยอะแยะเลยค่าใช้จ่ายเกิด แต่ณตอนนี้เมื่อ วิกฤตที่เกิดขึ้นมันกลายเป็นว่าเรา work at home 100% ได้ จากการที่ถ้าท่านใด ใช้ K-Bank ใช้ Mobile Banking เนี่ยจะเห็นว่านั่งหน้าจอสั่งหน้าจอเพิ่มเพื่อนหน้าจอแล้วก็สามารถชำระเงินได้เลยนี่คือเท่ากับว่าค่าใช้จ่ายในการทำธุรกิจของเราเนี่ย 0% 0 บาทเลยนะคะเพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเราใช้อยู่แล้วเราจะมาแบ่งการใช้คอมพิวเตอร์ในครอบครัวเราเพื่อที่จะทำธุรกิจเนี่ย มันเท่ากับว่าต้นทุนในการทำธุรกิจเราไม่มี พอไปฟังน้องเขาพูดน้องก็กลายเป็นน่ารักมากเลยแนะนำเราด้วยซ้ำว่าพี่หนูน่ะใช้ MPay พี่แล้วพี่ไก่ก็เลยบอกว่าพี่ไก่ก็เห็นนะว่าในเว็บเนี่ยของ PaySbuy อะ PaySbuy มันมีคำว่า MPay อยู่ แต่คำว่า MPay ของที่ไก่เข้าใจหรือว่าหลายๆท่านเข้าใจ คิดว่าน่าจะต้องไปจ่ายที่ Televis หรือว่าในตาม Tesco อะไรก็แล้วแต่ที่มีเครื่องหมาย MPay ติดไว้ น้องกลับบอกว่าอันนั้นนะเขาเรียกว่า MPay Station กลายเป็นว่าเห็นไหมคะว่าธุรกิจตัวนี้มันเป็นธุรกิจที่ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือว่าบริษัทเมื่อเราพูดคุยกันท่านก็คือเจ้าของธุรกิจเมื่อท่านเจอช่องทางที่สามารถทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยไปได้เนี่ยบริษัทไม่เคยที่จะนิ่งนอนใจเราก็เข้าไป search แล้วก็เข้าไปศึกษาทันทีเราก็มองว่าโอ้มันประโยชน์มันดีมากๆเลยมันกลายเป็นว่าเขาใช้ตัวนี้ทั้งที่เขาอยู่ไกลกว่าเราเขาไม่น่าจะทราบด้วยซ้ำ เขาใช้มานานแล้วด้วยแล้วเขาก็บอกจ่ายค่าน้ำค่าไฟด้วยการใช้บริการตรง MPay เนี่ยดังนั้นคือ เราจะเห็นแล้วว่าการใช้แอปบนมือถือของที่อื่นเนี่ยเขาการใช้แอปเพื่อที่จะอาจจะแค่สั่งนะคะเพราะว่าไก่อาจจะยังบางตัวที่ไก่ไม่รู้เขาอาจจะทำแล้วก็ได้แต่ณตอนนี้ไก่มองว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นมันเป็นโอกาสที่ทำให้เราเจอช่องทางใหม่ๆที่ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น ก็ ต้องขอบคุณน้องมงคลทองหรือว่าน้องออนนะคะน่าจะ อยู่ในสายของโค้ชว่านะคะโค้ชว่าเป็นผู้แนะนำก็เลยพูดคุยกันสนิทสนมก็เลยคิดว่า วิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นเรา ไม่ท้อ เราไม่คิดว่ามันคือจะมาทำให้เราเนี่ยหยุดเดินแม้ว่าในบางครั้งการขยายองค์กรของแต่ละท่านเนี่ย ตัวเลขที่เกิดขึ้นมันเป็นตัวที่ให้กำลังใจทุกท่านว่าโอ้เมื่อเขา ฟังจากที่เราอธิบายไปแล้วเขาได้ประชุมไลน์ไปแล้วเขาสมัครไปแล้ว ตัวเลขมันไม่เกิดมันก็มองว่าเป็นเพราะว่าหนึ่งคือช่องทางของการชำระเงินเนี่ยแหละ เราก็เลยเอาเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นในการทำงานของเราในช่วงนี้ก่อนด้วยพร้อมกับเรื่องอื่นๆที่เราติดค้างกันไว้ อย่างเช่นpromise ไว้หรือสัญญาว่าเสื้อต้องเสร็จตั้งแต่เดือนที่แล้วตอนนี้ก็มาละนะคะ ทุกอย่างนะคะมันมีทางแก้มันมีทางออก ของเราเนี่ยเราเดินมาเกินครึ่งทางแล้วเหลือแต่เราทำยังไงพัฒนาให้ที่เรามีอยู่เนี่ยเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างไรเรายินดีรับฟังทุกๆเรื่องนะคะแล้วก็เรายินดีปรับปรุงแก้ไข เพราะว่าทุกท่านคือส่วนหนึ่งของบริษัท แม้แต่น้องที่ไก่ไม่เคยเจอน้องมงคลทองเนี่ยไก่ก็คิดว่านั่นคือผู้ร่วมธุรกิจของเรา คือผู้ร่วมที่จะบริหารองค์กร หลายท่านที่อยากสวยวันนัดตรงนี้ไม่ทราบถ้าคุณศศิธรยังอยู่ในห้องหรือเข้าประชุมหรือเปล่า อีกท่านหนึ่งที่แรกๆเลย เป็นคนที่ท้วงติงในเรื่องของคอลลาเจน เราฟังแล้วใช่การที่ราคาข้างนอกกับของเราที่เขามาฝากเราและราคาต่างกันเนี่ย มันทำให้เขาไม่สามารถจะคุยกับเพื่อนเพื่อนบ้านเขาได้ เราก็เอาออก เราก็ delete สินค้าตัวนั้นออกแม้ว่าเราคิดว่าเราชอบ แต่เรามองว่าอีกหน่อยเนี่ยมันก็คงต้องมีตัวอื่นๆเข้ามาแทนได้ เพราะฉะนั้นทุกเสียงที่เข้ามา ในช่วงที่ เขาไปประสบพบเจอเนี่ย เกคิดว่าบริษัทรับฟังแล้ววิเคราะห์แล้วก็มักจะ เคลื่อนไหวนะคะว่าเราจะแก้ไขกันยังไง ตอนนี้ในส่วนของ คุณศศิธรเนี่ยก็ต้องขอชื่นชมนะคะ เพราะว่าทำเครือข่ายที่น่ารักมาก เครือข่ายของคุณศศิธรนี้อยู่รอบบ้านคุณศศิธรเอง มันเหมือนกับว่าเขายอมที่ทำงานให้กับเพื่อนๆเพื่อนบ้าน สั่งของให้ลงคีคณิแล้วก็ตามของให้ บอกความต้องการของเพื่อนบ้านว่าต้องการอะไรตอนนี้ รอบๆบ้านศศิธรเขาเรียกตัวเองว่าศศิ อยากได้สบู่ก้อน เพราะว่า คุ้นชินกับแบบนั้น หรืออาจจะมีผู้ใหญ่เยอะแถวนั้นนะคะ อยากได้ผงซักฟอกเร็วมากๆเลย เพราะว่าไม่ซื้อที่อื่นใช้และรอของเราเนี่ย บริษัทเกรงใจอย่างมาก เพราะว่าเราฟังแล้วนี่คือความต้องการที่เป็น demand ที่แท้จริงของการที่จะทำให้ธุรกิจมันเคลื่อนตัวไปได้ เราไม่ต้องการให้เกิดการสร้างด้วยการซื้อสินค้าไปกองนะคะ เราต้องการให้ใช้แล้วหมดแล้วชอบ แล้วก็แนะนำมาว่าอยากได้อะไรแบบนี้แบบนั้น ก็ถ้าบริษัท มันยังอยู่แทรกในโรดแมพได้เราก็จะแทรกขึ้นมาให้แล้วก็ทำให้ทันทีนะคะ อย่างนั้นคือณตรงนี้บริษัทยังต้อง เรายังต้องไปด้วยกันอีกยาวนะคะ มีอะไรก็แนะนำนะคะ หรือว่ามีอะไรเราฟังกัน แล้วก็ร่วมกันพัฒนาแล้วก้าวไปเหมือนเดิมไปด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการรับฟังในวันนี้ แล้วก็เสื้อของ President ในรุ่นแรกนะคะ ต้องเป็นรุ่นเปิดกลุ่เลยของพวกเราเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะอาทิตย์หน้า ส่งให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ และขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับ Surcorp นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณพี่ไก่มากๆนะ แบบข้อมูลดีๆ นะครับต่อไปเดี๋ยว ผมให้ดูอัน ในหน้าเนี่ยเรื่อง ความฝันและความสำเร็จในตัวอย่างการใช้หน้าจอนี้อีกทีหนึ่งนะ ก็สมาชิกใหม่มาก็อาจจะสอนให้ สมาชิกใหม่เข้ามาให้สอนให้ดูได้มันมีหัวข้อที่จะดึงให้เขาสนใจเอง นะครับ ในรูปนะเขียนไว้ว่า ในรูปเครื่องบินเนี่ยนะเราก็รู้ดีว่า สมัยที่พี่น้องตระกูลไรเขาพยายามจะทำ เครื่องจักรที่หนักกว่าอากาศที่จะไปลอยอยู่ในอากาศได้เป็นความฝันของเขาแต่ก็ได้รับ คนก็หัวเราะเยาะโอ้ยชาวบ้านชาวช่องเขาไม่คิดกันคิดอะไรบ้าๆ ในภาษาอังกฤษได้เขียนว่า if people are not laughing at your dreams, your dreams are not big enough หมายความว่าแปลว่า ถ้าผู้คนยังไม่หัวเราะเยาะกับความฝันของคุณเลยก็ แสดงว่าความฝันของคุณมันยังไม่ใหญ่พอ นะในหัวข้อที่ผมเขียนไว้คือเรื่องความฝันความสำเร็จ ความสำเร็จเริ่มจากการกล้าฝัน กล้าคิด กล้าทำความฝันเหมือนรถ อุปสรรคเหมือนก้อนหิน ฝันใหญ่เหมือนรถ10 ล้อ ทับหินแหลกละเอียด ฝันเล็กเหมือนมอเตอร์ไซค์ทับหินมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำเราจะรู้ว่าฝันของเราใหญ่พอก็ต้องมีคนหัวเราะเยาะมัน ถามตัวเองดูซิว่ามีฝันขนาดไหน ลงท้ายนิทานเรื่องหนึ่งนิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า สมาคมผลัดวันประกันพรุ่ง มันก็มีกลุ่มคน ที่มีนิสัยเดียวกันอันนี้เป็นธรรมชาตินะมีสุภาษิตบอกว่านกชนิดเดียวกันย่อมบินไปเป็นฝูงเดียวกันคนก็เหมือนกันคนที่มีนิสัยเดียวกันก็จะ จับกลุ่มคุยกัน แล้วก็ คนที่มีนิสัยผลัดวันประกันพรุ่ง ก็ได้มาเข้าสังคมนั่งคุยกัน มีอยู่วันก็มีคนหนึ่งก็ว่าพวกเรานี่ก็มาชุมนุมกันมากมายแล้วนะเราน่าจะ ตั้งสมาคมผลัดวันประกันพรุ่งกันให้มันเป็นทางการเป็นกิจลักษณะกันสักที ทุกคนก็เห็นด้วย แล้วก็เลือกตั้งกัน เขาก็เลยเลือกเอาคนที่ มีลักษณะเป็นคนที่ผลัดวันประกันพรุ่งมากที่สุดในกลุ่มเพื่อนๆเขาเป็นนายกตั้งใจว่าจะให้เป็นนายกว่าสมาคมผลัดวันประกันพรุ่ง แต่แล้วพอเวลาผ่านไปผ่านไป เดือนหนึ่งผ่านไป2 เดือน3 เดือนไป6 เดือนออกมาปีหนึ่ง2 ปีผ่านไป สมาคมผลัดวันประกันพรุ่งก็ยังไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพราะอะไรทราบไหมฮะ เพราะว่าไอ้นายกคนที่จะ ที่ว่าที่นายกอ่ะ มันบอกว่าเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตั้งก็ได้นะต้องผัดวันประกันพรุ่งไป โอเคนะฮะอ่ะก็ทิ้งไว้ให้คิด แค่นี้โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็อยากจะคิดเวลาให้ สั้นๆอย่างนี้นะครับแต่ก็มีเรื่องมันๆคุยกันอยู่เรื่อยๆ สำหรับทุกท่านที่มี อยากฟังเรื่องอะไรหรือมีคำถามใดๆที่อยากจะให้ตอบในห้องเรียนฝากไว้ใน LINE ได้นะฮะผมจะเอาเข้ามาเป็น topic ซึ่ง topic เหล่านี้จะได้รับการบันทึกแล้วก็หากว่า เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ก็จะได้รับการเอามาไว้ในหน้าเนี่ยฮะใน ข้อคิดคำคมของ Surcorp เรานะครับโอเคสำหรับนี้ ขอ ลาแต่เพียงเท่านี้ขอราตรีสวัสดิ์แต่เพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จสูงสุดตามที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้กันทุกคนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ